สวัสดีค่ะ ชื่อชิวนะคะ เป็น ซี อี โอ บริษัท BLB Balance Brand ค่ะ เป็นแบรนด์เล็กๆ แต่ว่าเราเปิดทำการตลาดมา แปด ปีแล้ว ปีนี้แล้วกันเป็นปีที่ชิวอะเริ่มต้นทำทำวิตามินขึ้นมานะคะ
ครับ
เป็นในรูปแบบ liposomal เคยได้ยินคำว่า liposomal มาก่อนไหม
เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
ฮะ เหมือนเหมือนเคยได้ยินแต่ไม่ไม่รู้ detail
อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้หนูจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ หนูก็ทำเป็นซีรีส์วิตามินค่ะ
โทษครับ
ก็จะมีหลายตัวมาก
ฮะ
แต่วันนี้ที่หนูเอามาก่อนเนี่ยก็คือตัวแมกนีเซียม ตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุด พี่ป๋อพี่อาร์ตเคยเป็นไหมนอนเยอะนะ
ฮะ
ครับ
ตื่นก็สาย แต่ทำไมตื่นมามันยังรู้สึกว่า
เพลีย
เหมือนหลับไม่เต็มที่
เพลีย
พี่
ใช่
เต็มเต็ม
เลยพี่เลย
เป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะขาดแมกนีเซียม
เออ
แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการมากที่สุด
เหรอ
แต่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้
ถ้าคนขาดแมกนีเซียมจะมีอาการแบบนี้
จะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ ชาตามปลายมือ เป็นเหน็บ เป็นตะคริว
เฮ้ยไอพี่เป็นเลยนะใช่ไหมพี่ชานะจำได้ป่ะ
อ่า ทีนี้มันก็ได้จากการทาน พี่ป๋อต้องกินกล้วยวันละ สิบสอง ลูก
ครับ
โอ้ย
ไหวไหมพี่อาร์ตไหวไหมพี่เอ๋ไหวไหม
ไม่ไม่ไหว
น้ำตาลน้ำตาลฉ่
สองลูกน่าจะไม่
แมกนีเซียมก็มีอยู่ในอะโวคาโด
อืมอืม
อ่า
แต่ต้องกิน สี่ ลูก ฟอร์มเนี้ยเออในรูปแบบแคปซูลมันเลยยังจำเป็นอยู่
อ่า
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่แบบฟอร์มทั่วไปค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ liposomal
ค่ะ
อืม
liposomal คืออะไร คือตัวที่ห่อหุ้มสารสกัดเอาไว้
อืมอืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากินเข้าไปกรดในกระเพาะทำให้มันสูญสลายทำให้สารอาหารหายไป liposomal มันจะไปเป็นเกราะป้องกัน กินเข้าไปปุ๊บเข้าไปดูดซึมในร่างกายได้เลย ยิ่งเราอายุเยอะอะค่ะ
อืมอืม
การดูดซึมแร่ธาตุก็ยิ่งน้อยลง liposomal แมกนีเซียมของเราเนี่ยมันไม่มีฤทธิ์ทำให้ง่วงซึม
ครับ
คุณจะต้องกินทุกวันเพื่อให้เข้าไปปรับแมกนีเซียมของคุณในร่างกาย เพราะอย่างที่บอกว่าแมกนีเซียมอะมันต้องกินทุกวันร่างกายเรามันขาดไม่ได้เลยค่ะ
จ้ะ
คนอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ้ยมันช่วยในเรื่องการนอน แล้วก็ช่วยในเรื่องแก้การปวดหัวอย่างเดียว
ครับ
แต่จริงๆอะแมกนีเซียมอยู่ในทุกฟังก์ชันของร่างกาย
อืม
ใช่ปกติเนี่ยอยู่ที่ราคากระปุกละห้าร้อยเก้าสิบบาท
เออ
ำจ้ะ
นะคะ
ราคาเต็มใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ชิวลดลดยังไงเนี่ยก็แค่สามร้อยเก้าสิบบาท แต่วันนี้นะคะ ชิวมาได้มาในไลฟ์ของพี่ป๋อนะคะ เพื่อให้ เอฟ ซี ของพี่ป๋อทุกคนเอาไปเลยค่ะ สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ
สองร้อยไปเลย
โอ้ยใช้ได้เท่าไหร่บ้างคะ
แนะนำเลยว่าผมว่าดูดูความตั้งใจของเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยฮะ
อืม
ค่ะ
สีสวยมาก
ดูดู
เนาะแพ็คของแพ็กเกจสวยดูดี
สีแพ็คกงแพ็กเกจฮะ คือเวลาคุณพกไปทานที่ไหนเนี่ยไม่อายใครนะ
ดี